พี่ฮะ พี่ใช่พี่ midori หรือเปล่านะฮะ พี่เองไอ้น้อง midori คนเดิมเพิ่มเติมคือหนวดเคราวนะ อ้ายนี่มันไม่ใช่พี่ midori นี่นะ ใครก็ได้ มาเอาตาลุงคนนี้ไปเก็บทีฮะ ผมกลัวหน้าตาของเขา นี่เธอจะกลัวอะไรนะนี่ก็พี่ midori ไง ไม่จริงหรอกคะพี่ midori อะไรจะหนวด firm ขนาดนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox ค่ะ เจ้านายวันนี้เหมียวหายไปไหนอะเหมียวฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ สำหรับแบบนี้เนี่ย เธอได้ทำการสลายหายต่อยไปกับสายลมมันนะ พี่คะ ช่วยหนูด้วยค่ะ คือว่าผมของหนูร่วงหายไปหมดเลยนะโอ้โหสำหรับแบบนี้นะคะ ใครที่ได้มาเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าทรงผมของเรานั้นจะสลายหายต่อยไปนั่นเองค่ะ พี่คะรอหนูด้วย แล้วหนูจะทำยังไงล่ะคะหนูถึงจะได้ทรงผมคืนมานะพี่คิดว่าเราจะต้องทำการเปิดกล่องนะคะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะต้องหัวล้านแบบนี้จนจบเกมเลยทีเดียวเชียว มาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับการหากุญแจในการเปิดกล่องเนี่ยวิธีการก็คือเราจะต้องผ่านด่านเหล่านี้ไปให้ได้ค่ะดูสิคะช่างหาเรื่องโหด พี่คะมันยากเกินไปหนูคิดว่าหนูไม่น่าจะทำได้นะพี่ฮะผมคิดว่าพี่ฮะไม่ยากเกินไปหรอกพวกเราจะต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้นะถึงแม้ว่ามันจะเป็นระดับที่ยากแต่พี่คิดว่าเราน่าจะทำได้อะนะพี่คะหนูคิดว่ามันยากโอ้โหตกตายไป2รอบแล้วนะคะเนี่ยนี่ก็คือวิธีการสะสมลูกกุญแจนะคะเพื่อนำเอาลูกกุญแจไปเปิดเคสนั่นเองโอ้โหสภาพช่างยากเย็นเหลือเกินแต่เราก็ต้องกระโดดไปนะคะตอนนี้พี่ซีมีกุญแจทั้งหมด56ดอกแล้วค่ะพี่ฮะมันยากเกินไปสำหรับพวกเรานะครับเนี่ยผมตายประมาณ100ครั้งแล้วนะครับไม่ต้องกังวลไปนะคะน้องๆเพราะว่าพี่ซีเนี่ยก็ตายไปประมาณ 1,000 รอบแล้ว <laughs> ยากมากนะคะแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราหรอกนะทุกคนพี่ฮะผมคิดว่าเราไม่น่าจะรอดนะคะพี่ตอนนี้นะพี่ซีจะทำการเปิดเคสค่ะสำหรับเคสนะคะก็มีให้เลือกหลายกล่องเลยทีเดียวเชียวน้องๆก็สามารถที่จะเลือกเอาได้นะคะสำหรับพี่ซีแล้วเนี่ยพี่ซีขอใช้ในการเปิด ลูกกุญแจ 25 ดอกเลยค่ะมาลุ้นกันพร้อมกันเลยนะว่าจะได้อะไรอุ้ยทำเทมทำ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 ยาฮู รางวัลที่ออกได้แก่สร้อยคอทองคำมูลค่า 875,000 บาท โอ้ my god พี่คะนี่มันสุดยอดไปเลยนะคะเนี่ยพี่รู้สึกดีใจบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
ลองใส่สร้อยดูก่อนเป็นยังไงบ้างทุกคนแจ่มไหม
พี่ฮะ พี่จะไปเป็นป๋าที่ไหนฮะเนี่ยอะไรกันน่ะนี่พวกนายทำอะไรกันทำไมถึงได้หัวล้านอย่างนั้นล่ะ คือว่าพวกเรายังหาวิกไม่ได้เลยอะมามด
มาเราไปหาวิกกันต่อเลยนะคะสำหรับตอนนี้ที่ตัวเนี่ยโอ้โหมีมูลค่า
เกือบ1 ล้านบาทแล้วทีเดียวเชียว
ก่อนจะไปเล่นนะคะพี่ซีขอสุ่มกุญแจอีกสักหนึ่งรอบค่ะขอเป็น25ดอกเหมือนเดิมมาลุ้นกันนะคะ <laughs> พี่ซีไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรนะแต่ว่าเมื่อกี้นี้ทำไมทองมันแพงจังเลยนะเอาแล้วค่ะการแรนดอมเริ่มต้นขึ้นแล้ว อะไรนะจะได้อะไร มาลุ้นไปพร้อมกันเลยค่ะ
พี่คะ พี่ได้หน้าตาสับประหลาด
โอ้โหราคา 269,000 กว่าบาท
พี่ฮะพี่จะใส่หน้านั้นจริงๆเหรอฮะ
ก็ได้มาแล้วก็ต้องใส่นะเพื่อความสวยงามดูสิหน้าตาเราจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนะ
พี่คะนี่มันซาตานชัดๆพี่อย่ามองมาที่ผมนะฮะเดี๋ยวผมจะติดโรคตาแดงจากพี่น่ะนี่แน่มองไปเลยเอ้ยพี่แกล้งผมพี่คะ
อย่ามองมาทางหนูนอกจากเราจะ random ได้สิ่งของแล้วนะคะเรายังสามารถนำสิ่งของที่ random มาเนี่ยไปขายในตลาดมืดได้ด้วยนะคะมาดูกันนะคะว่าจะขายออกหรือเปล่าราคาที่พี่ซีตั้งนะคะพี่ซีคิดว่าน่าจะตั้งสัก 10,000 บาทค่ะ 10,000 บาทค่ะ <laughs> จากราคาหมวกเพียง 2,000 กว่าบาทนะคะพี่ซีจะได้กำไรโอ้โหเยอะมากเลยนะเงินที่ได้มานะคะพี่ซีก็จะสามารถนำไปซื้อของที่น้องๆแรนดอมกันมาแล้วนำมาขายทอดตลาดได้อีกด้วยค่ะมาเรามากระโดดเก็บกุญแจกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับกุญแจเนี่ยพี่ซีไม่แน่ใจนะว่ามันสะสมยังไงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรากระโดดไปไกลได้มากเท่าไหร่เนี่ยกุญแจมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองจ้าใครที่รู้วิธีการเก็บกุญแจที่แบบว่าถูกต้อง confirm เป๊ะๆก็สามารถพิมพ์บอกพี่ซีได้ในด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะโอเคด่านนี้มันก็ค่อนข้างจะง่ายนะคะเรียบร้อยวู้ฮู้ เวลาที่เราไปถึงเส้นชัยแล้วนะคะมันก็จะมีการ random สิ่งของอีกค่ะมาลุ้นกันได้อะไรนะ
พี่คะพี่ได้อะไรนะโอ้โหอะไรอะอย่าบอกนะว่าเป็น พี่คะนี่มันเน็กไท Roblox รุ่น limited edition เลยนะคะเนี่ยโอ้โหรุ่น limited เลยเหรอไหนลอง
ใส่ดูก่อนสิเป็นไงเท่ไหม
พี่คะคือว่า ก็เท่พอสมควร
ไปกันต่อนี่เราจะไปดูนะคะว่ามันมีส่วนไหนที่เราสามารถเล่นได้อีกค่ะหลังจากที่เมื่อกี้นี้นะคะเหรียญเราลดลงไปเนี่ยตอนนี้พี่ซีก็มีทั้งหมด16เหรียญแล้วนี่อันนี้ก็คือของที่เราขายในตลาดมืดนะคะซึ่ง 10,000 บาท แลดูจะไม่มีใครสนใจเลยนะเนี่ยแต่ก็เผื่อฟุกค่ะเผื่อฟุกเพราะว่าเราจะรู้ราคาได้ก็ต่อเมื่อแรนดอมใช่ไหมล่ะโอเคทำการเปิดต่อไปนะคะหลังจากที่สะสมเหรียญมาได้สักพักโอเคหมุนเตี้ยวหมุนดูซิได้อะไร แทมเทมแทมแทมแทมโอ้ยอยากได้มงกุฎโอ้ย ข้ามไปหมวกเฉยเลยอ่ะโอ้แต่หมวกก็แพงอ่ะตั้ง300,000 กว่า
พี่คะตอนนี้ร่างกายของพี่เนี่ยมีแต่ของมีค่าดูจากยอดด้านบนแล้วเนี่ยหนูละขนลุกเลยค่ะพี่ฮะช่วยแบ่งมาให้ผมสักประมาณครึ่งหนึ่งได้ไหมครับพี่
นี่ก็คือของทั้งหมดนะคะที่พี่ซีได้ทำการแรนดอมมานั่นเองค่ะรวมมูลค่าแล้วเนี่ย <laughs> มีมูลค่าล้านกว่าบาทเลยทีเดียวเชียวทำไมมันเยอะขนาดนี้นะคะเนี่ยแล้วตอนนี้นะคะหมวกของเราก็ขายได้แล้วค่ะไม่รู้ว่าใครซื้อไปนะคะนี่พี่ซีนะคะก็จะลองไปดูในตลาดดูนะคะว่าสามารถซื้ออะไรได้บ้างค่ะเอ๊ะมีอะไรขายนะ
พี่ฮะอย่าลืมซื้อของเผื่อผม
นี่นะคะเราจะมาทำการซื้อปีกนะคะอุ๊ยราคา 2,000 เอง ราคาจริงมันน่าจะแพงกว่านี้นะคะดูดีราคาจริงตั้ง 12,000 อุ้ยใครเอามาขายอะรู้สึกว่าจะเป็นน้องมาโมดนะคะดีที่พี่ซีซื้อทันค่ะโอ้โหจะได้มีปีกสวยงามฟุ้งฟริ้งใส่
พี่คะสวยงามมากเลย
ไหนดูซิโอ้โหเป็นไงล่ะนี่ก็คือของทั้งหมดที่มีนะ <laughs> ช่างเป็นการแต่งตัวที่ประหลาดสุดๆเลยนะคะเนี่ย
พี่ฮะผมว่าแบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่ฮามากๆเลยนะคะไม่ได้หาอะไรเลยหาหน้าตาของพี่เนี่ยฮะ
บอกตามตรงนะคะพี่ซีเองก็รู้สึกฮาในหน้าตาของตัวเอง <laughs> นี่นะคะความพิเศษของแบบนี้ค่ะที่พี่ซีชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะคะนั่นก็คือการเปลี่ยนท่าทางของตัวละครของเราค่ะนี่นะคะเราสามารถที่จะแปลงร่างเป็นซอมบี้ได้ด้วยดูสภาพการเดิน
เอ้ยฉันเป็นซอมบี้นะ
พี่คะทำไมท่าเดินของพี่มันได้น่าเกลียดน่ากลัวอย่างนี้ล่ะคะน่าเกลียดจริงๆด้วยนะคะ <laughs> แทนที่มีปีกจะกลายเป็นนางฟ้านะคะแต่
ดูท่าเดินเอ้ยซอมบี้ชัดๆฉันเป็นซอมบี้แล้วฉันก็ติดอยู่ตรงนี้นานมากแล้วนะเหมือนรอคอยใครมาปลดปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฉันจะกระโดดไปยังไงเล่า ติดติดติดเอ้ยเธอจะทำให้ฉันตายนะเนี่ยใครก็ได้เอาผู้หญิงคนนี้ออกไปที่ เอ้ยไม่รอด
มาลองดูกันนะคะว่าในระดับมีเดียมพี่ซีจะไปได้ถึงไหนกัน
โอ้ยฉันรู้สึกไม่ค่อยจะสบายเท่าไรเลยนะ <laughs> ดูจากสภาพหลังที่แอนแล้วเนี่ยท่าทางจะไม่ปลอดภัยเอ้ยถ้าซอมบี้เนี่ยมันก็กระโดดยากเหมือนกันนะเนี่ย
มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าอุ้ยกระโตะ อุ้ยใจเต้น <laughs> ด่านนี้นะคะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตายไปประมาณ100 รอบยังไม่ผ่านเลยแต่ว่าข้างหน้านั้นเรากำลังจะผ่านแล้วโอ้โห และแล้วนะคะเราก็ผ่านได้เรียบร้อยค่ะมาลุ้นของชิ้นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ว่าเราจะได้อะไรนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นความสนุกมันอยู่ตรงการลุ้นโอ้ย ได้เป็นหมวกนะคะหมวกก็แบบว่าเข้ากับท่าเดินมากเลยดูดิ
และแล้วฉันก็เป็นซอมบี้ที่สมบูรณ์แบบ <laughs> ในแมปนี้ฉันน่ากลัวและหลอนที่สุดเลย อย่าได้คิดมาแหยม ถ้าแหยมแล้วก็ฉันจะจับกินตับให้หมดเลย <laughs>
ก็ใครชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยจ้ะแล้วเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะน้องๆคนไหนนะคะชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับแบบนี้พี่ซีทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปแล้วนะใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถคลิกไปเล่นได้เลยจ้าขอขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าดูคลิปย้อนหลังได้ตรงนี้เลยนะอย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวนะ